ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ Xness. วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้ที่ส่วนบุคคลใหม่กับ Xness รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่เริ่มต้นโดยไปที่เว็บไซต์ของเราและคลิกเปิดบัญชีวางข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่โดยข้อมูลน,นี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ปอดอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพร้นที่ชวนบุคคลนี้สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษโดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมใหญ่อักษรตัวพิมพ์เล็กและตัวเลขคุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพร้นที่ชวนบุคคลจากเว็บไซต์หรือจากแอป x n e s s Trader หากคุณมีรหัสผ่านเนอร์คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่และเชืมม่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกรมพาร์เนอร์ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัสผ่านีน้ไม่ถูกต้องเพื่อให้คุณลองอีกครั้งนอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความเพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาคลิกดำเนินการต่อระบบจะนำคุณไปยัง x อ e กซ์เนสเทอรคลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณโดยค่าเริ่มต้นแล้วคุณจะพบบัญชีจริง mt 5ในหัวข้อบัญชีของฉันใต้แท็บบัญชีจริง นอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง MT5 ใต้แถบบัญชีทดลองตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กันเลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีกังฉันเลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐานและบัญชีสำหรับมืออาชีพจากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริงหรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการ ในหน้าถัดไปคุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้งรวมถ,ถึงเลือกเทอร์มินอลการซื้อขายที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็น mtc หรือ nt 5ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่าเลเวอเรจสูงสุดที่ต้องการรวมถึงสกุลเงินของบัญชีโปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลังสุดท้ายตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขาย เมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อยให้แตะที่เปิดบัญชีเพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีของฉัน,นไม่าจะเป็บ,บัญชีจริงหรือบัญชีทดลองโดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้างขอขอบคุณที่เลือก a x o d u s ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ a x o d u s คลิกปุ่มก้าขึ้นเป็นเทรดเดอตัวจริงที่นี่อันดับแรกคลิกขอรับรหัสเพื่อยืนยันอีเมลของคุณกรอกรหัสที่ส่งไปยังอีเมลของคุณที่นี่ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อเลือกรับรหัสไทาง HMS หรือการโทรและกรอกหมายเลขโทรศัพท์จากนั้นคลิกขอรับรหัสกรอกรหัสที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของคุณจากนั้นคลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ผัดไปกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคลของคุณให้ครบถ้วนเมื่อเสร็จแล้วให้คลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันข้อมูลคุณจะได้รับข้อความยืนยันการส่งอีเมลหมายเลขโทรศัพท์และข้อมูลส่วนบุคคลของคุณคลิกยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ เพื่อไปยังข้อมูลทางการเงินข้อมูลทางการเงินเป็นแบบสำรวจประสบการณ์การเทรดของคุณโดยเป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการปลดล็อกข้อจำกัดในการฝากเงินและการเทรดเมื่อกรอกข้อมูลทางการเงินครบถ้วนแล้วให้คลิกดำเนินการต่อขั้นตอนสุดท้ายคุณจะต้องส่งเอกสารยืนยันประกอบด้วยเอกสารยืนยันตัวตนและเอกสารยืนยันที่อยู่ที่ถูกต้องแต่ก่อนอื่นคุณจะรับแจ้งให้ยืนยันชื่อตามกฎหมายของคุณโดยต้องเป็นชื่อที่ถูกต้องและตรงกับข้อมูลชวนบุคคลเอกสารยืนยัน และชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิวธีการชำระเงินที่คุณอาจใช้ในอนาคตหากจำเป็นต้องแก้ไขชื่อให้คลิกแก้ไขเพื่อเปลี่ยนชื่อของคุณจากนั้นคลิกอัปโหลดเอกสาร,รหรือแค่คลิกอัปโหลดเอกสารเพื่อดำเนินการต่อตอนนี้ก็ได้เวลาส่งเอกสารยืนยันตัวตนของคุณอันดับแรกให้เลือกประเทศที่ออกเอกสาร,รประจำตัวของคุณจากนั้นเลือกประเภทเอกสารประจำตัวจากตัวเลือกกรุณาตรวจสอบให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้โดยขึ้นกับประเภทของเอกสารที่เลือก ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เอกสารได้รับการอนุมัติคลิกอัปโหลดเอกสารและค้นหาไฟล์สำเนาเอกสารเพื่อแนบไฟล์จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อเมื่อแนบเอกสารแล้วขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนส่งเอกสารยืนยันที่อยู่โปรดทราบว่าคุณสามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้แต่บัญชีของคุณจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วนและจะมีการจำกัดฟังก์ชันการใช้งานบางอย่างปฏิบัติตามข้อกำหนดหน้าจอสหรับเอกสารยืนยันที่อยู่ของคุณคลิกอัปโหลดเอกสารยืนยันที่อยู่ จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อเมื่อแน่เอกรรสารเสร็จแล้วสถานะบัญชีของคุณจะได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วนโดยอัตโนมัติหลังจากตรวจสอบเกรรถถอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยคุณได้ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งหมดเพื่อยืนยันบัญชี Xness อย่างครบถ้วน,นแล้วขอขอบคุณที่เลือก x e s s Xness